การอยู่ด้วยกัน การทำอะไรพร้อมๆกันนะคะ ถ้าในภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่าอะไร together ใช่ไหมอ่ะ เท่าที่รู้ ในภาษาเยอรมันนะคะ วันนี้นะคะก็เอามาแชร์ให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกพูดฝึกใช้งานกันนะคะ 3 คำนะคะ ที่ออนคิดว่าเราใช้บ่อยๆ เจอบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ 2 คำแรกกันก่อนเลย เพราะว่าความหมายเขาเนี่ยเหมือนกัน 2 คำแรกนะคะที่จะใช้สื่อว่าด้วยกันนะคะ หรือพร้อมกันนะคะคำว่า gemeinsam แล้วก็คำว่า zusammen นะคะ ใช้คำไหนก็ได้นะ ออนยกตัวอย่างเช่นออนบอกว่าในวันอาทิตย์เนี่ยพวกเราทานข้าวด้วยกันตลอด หรือพวกเราทานข้าวด้วยกันตลอดนะคะ ในวันอาทิตย์นะคะ ออนเอาวันขึ้นก่อนก็ได้นะคะ Am Sonntag essen wir immer gemeinsam oder am Sonntag essen wir immer zusammen นะคะ ก็คือพวกเราทานข้าวด้วยกันตลอดในวันอาทิตย์ หรือออนจะเอา wir นะคะ Pronomen ขึ้นก่อนก็ได้ ภาษาเยอรมันในประโยคบอกเล่าเนี่ยนะคะ เราจะเอาประธานเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ เป็นวันนะคะ หรือเป็น Pronomen ก่อนก็ได้นะคะ คือwir ich อะไรพวกนี้นะคะ คือ Pronomen สรรพนามนะคะ แต่ว่าถ้าในประโยคบอกเล่านะคะ verb หรือคำกริยา essen เนี่ยจะต้องอยู่ตำแหน่งที่ 2 นะคะ เมื่อกี้เอา am Sonntag ขึ้นก่อนใช่ไหมอ่ะทีนี้เราบอกว่า wir นะคะ wir essen นะคะ am Sonntag immer zusammen oder immer gemeinsam นะคะ ความหมายของประโยคก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ หลักๆก็คือเฮ้ยเราทานข้าวด้วยกันตลอดในวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์พวกเราทานข้าวด้วยกันตลอด เห็นไหมคะ นี่คือการใช้ gemeinsam แล้วก็ zusammen ใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ หรือออนยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะ พวกเราทำอาหารด้วยกันอย่างเงี้ยอะไรล่ะ Wir kochen zusammen oder wir kochen gemeinsam เห็นไหมพวกเราทำอาหารด้วยกันนะคะ พวกเราอยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ wir ใช้ leben oder wohnen ก็ได้นะ ออนไม่ได้เห็นความแตกต่างนะ ว่ามันจะไปแยกอะไรยังไงนะคะ leben oder wohnen มันคือการอยู่หรืออาศัยนั่นแหละนะคะอ่ะ wir leben zusammen oder wir wohnen gemeinsam ก็ได้ คือพวกเราอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะบอกว่าพวกเราคบกันอยู่ ดูใจศึกษากันอยู่อย่างเงี้ยนะคะคบกันอยู่ อยู่ด้วยกันแบบคบกันอยู่เป็นแฟนหรือใช้ในลักษณะที่เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างนี้นะคะ เรานะคะจะบอกว่า wir sind zusammen oder wir sind gemeinsam ก็คือแปลว่าเฮ้ยพวกเราคบกันอยู่นะคะ อยู่ด้วยกันคบกันอยู่ศึกษากันอยู่ ทีนี้ถ้าใครอยากจะบอกว่าพวกเราเลิกกันแล้ว ไม่ได้คบกันแล้วนะคะ เราจะพูดว่า wir sind nicht mehr zusammen oder wir sind nicht mehr gemeinsam นะคะ ก็คือพวกเราเลิกกันแล้วนั่นเอง พวกเราไม่ได้คบกันแล้วนั่นเองนะคะ ใช้ sind นะคะ จะใช้ gemeinsam oder zusammen ก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูอีกคำหนึ่งนะคะคำว่า miteinander นะคะคำนี้นะคะ ถ้าในภาษาอังกฤษมันก็แปลว่า together เหมือนกันนะคะ แต่การใช้งานเนี่ยมันหมายถึงการที่เราแบบว่าด้วยกันนั่นแหละกับคนอื่นๆนะคะออนยกตัวอย่างเช่นบอกว่า mit นะคะ miteinander นะคะ nach Hause gehen อย่างเงี้ยก็คือเรากลับบ้านพร้อมกับคนอื่นๆนะคะ เช่นออนบอกว่า ich gehe นะคะ nach Hause miteinander ก็คือฉันกลับบ้านพร้อมกับคนอื่นๆ ก็คือกลับด้วยกันพร้อมกับคนอื่นๆ นั่นเองนะคะหรือเราใช้เขาในลักษณะที่อย่างเช่นต้องคุยกันต้องคุยกันนะคะ เช่นบอกว่าเพื่อนสองคนทะเลาะกัน อยากให้เพื่อนกลับมาดีกันนะคะ เฮ้ยแกสองคนต้องคุยปรับความเข้าใจกันสินะคะ Ihr müsst นะคะ miteinander reden นะคะ ก็คือแกสองคนต้องปรับความเข้าใจกันนะ Ihr müsst miteinander reden นะคะ ก็คือต้องมาคุยกัน หรือเรานะคะกับสามีบอกสามีหรือคนใกล้ตัวบอกว่าเฮ้ยเราต้องคุยกันนะ เราต้องมาปรับความเข้าใจกันนะคะ Wir müssen นะคะ miteinander reden ก็คือเราต้องมาคุยกันนะคะ together นะคะ เราต้องมาคุยกันหันหน้าคุยกันนั่นเอง ออนก็หวังว่านะคะดูคลิปจบแล้วจะพูดได้ใช้เป็นนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ออนด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปดีๆตอนหน้าค่ะ เช้าเช้า